สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอโรตีแบบแม่บ้านขี้เกียจนะคะ ทำง่ายมากๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย เอาแป้งผสมน้ำก็ได้เป็นโรตี เอาไปทอดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนทำยังไง เรามาผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ แป้งสาลี แป้งข้าวโพด ผงฟู น้ำตาล เกลือ น้ำมันพืช หลังจากนั้นขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ผสมน้ำลงไป ไม่เหลวเกินไป แล้วก็ไม่ข้นเกินไป เราจะคนให้ทั่วก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำกับแป้งเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกัน คนจนแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วดูความเหนียวว่าไม่ให้เหนียวมากแล้วก็ไม่ให้เหลวมากนะคะ คนแป้งจนใช้ได้แล้วนะคะ เราจะตั้งกระทะ ถ้ามีเทฟลอนยิ่งดีเลยนะคะ ตั้งกระทะไฟไม่ต้องแรงมาก ไฟกลางๆ ใส่เนยลงไปในกระทะเลยค่ะ ถ้าไม่มีเนยใช้น้ำมันได้นะคะ เนยละลายแล้ว ราดแป้งลงไปในกระทะเลยค่ะ เอาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ให้แป้งทั่วกระทะในพื้นที่กระทะเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ แป้งก็ล่อนจากกระทะดีแล้วก็มันกำลังจะสุกทั่วนะคะ เราจะทาเนยไว้บนแป้งด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านจะได้ไม่ติดกระทะ กลับด้านไปมาจนกว่าแป้งจะสุกทั่วทั้งสองฝั่งนะคะ หน้าตาดีมากๆตอนนี้ หอมมากเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โรตีฉบับเร่งด่วน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โรตีได้ทั้งหมด 3 แผ่นใหญ่ๆ หน้าตาดีกรอบๆ เวลาจะทานนะคะ เราก็ทาเนยหน่อย หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ จัดใส่จานแล้วราดนมเลยนะคะ ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ว่าแค่นมก็น่าจะหวานแล้ว หน้าตาดีแบบนี้แม่ครัวขอชิมหน่อยนะคะ น่าทานมากๆเลย กรอบนอกนุ่มใน หวานมันอร่อยมาก ค่ะ แม่ครัวขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ง่ายๆนะคะ แป้งโรตียังเหลืออีกตั้งหลายแผ่น และก็เอาไปทานกับพวกแกงมัสมั่น ทานเป็นแกงเขียวหวาน ทานกับแผ่นโรตี ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ